สวัสดีครับ เพจเปิดโปงความจริง วันนี้เราจะพาไปดูความเคลื่อนไหวล่าสุดในกรุงพนมเปญหลังมีการเผยภาพรื้อถอนป้ายร้านค้า และสิ่งปลูกสร้างจำนวนมาก ที่ถูกมองว่าผิดกฎหมาย ทั้งป้ายที่ไม่มีตัวอักษรเขมร และสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำผิวจราจรทำให้บรรยากาศในเมืองเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนทางสังคมและเศรษฐกิจทันที เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและฝ่ายบริหารเมืองได้ลงพื้นที่ตรวจสอบถนนสายหลักหลายจุด พบว่ามีป้ายร้านค้าจำนวนมากใช้แต่ภาษาต่างชาติ ไม่มีภาษาเขมรกำกับทำให้ถูกจัดว่าไม่ผ่านกฎควบคุมป้ายของทางการ รวมถึงสิ่งปลูกสร้างที่ล้ำพื้นที่สาธารณะ เช่น กันสาดโครงเหล็ก โต๊ะขายของ และป้ายโฆษณาที่กินทางเท้า ส่งผลกระทบต่อคนเดินถนนและการจราจร หลังตรวจพบ ทางการพนมเปญจึงสั่งรื้อถอนทันที โดยไม่แจ้งเตือนล่วงหน้า อ้างว่าการจัดระเบียบเมืองครั้งใหญ่ เพื่อความเรียบร้อย และเพื่อเน้นย้ำอัตลักษณ์ภาษาเขมรในพื้นที่สาธารณะ แต่การดำเนินการแบบเร่งด่วน กลับทำให้ผู้ประกอบการหลายราย ได้รับผลกระทบ และเกิดเสียงวิจารณ์ว่ารัฐเลือกปฏิบัติ และเข้มงวดเฉพาะบางพื้นที่ ในเชิงการเมือง นักวิเคราะห์มองว่าปฏิบัติการนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามสร้างผลงาน และแสดงอำนาจรัฐผ่านประเด็นภาษาและภาพลักษณ์เมือง ขณะเดียวกันก็สะท้อนถึงข้อขัดแย้งที่ฝังลึกระหว่างภาครัฐและภาคธุรกิจที่ใช้ป้ายภาษาต่างชาติเป็นจำนวนมาก ทั้งหมดนี้คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นในพนมเปญและเราจะติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง ให้คุณไม่พลาดทุกมุมที่ถูกซ่อนอยู่ ฝากติดตามเพจสำรองของเพจเปิดโปงความจริง เพื่อไม่ให้พลาดประเด็นร้อนแบบนี้ครับ